สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวเคส Mous นะครับ ปีนี้ต้องบอกว่า Mous เขาไม่ได้แยกรุ่นขายแบบปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมีดราม่ากันเล็กน้อยนะครับ คือ Mous ปีที่แล้วนะครับเขาจะมีรุ่น Limitless 3.0 ที่เคสมีแม่เหล็กนะครับ แล้วทำขายออนไลน์เองนะครับ แล้วส่งให้ร้านค้าขายเป็นรุ่น Alamax ซึ่งรุ่น Alamax จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ก็เป็นประเด็นดราม่ากันไปแล้วทางเขาก็ไม่ได้ขึ้นหน้าเว็บว่าไม่มีแม่เหล็กหรือมีรุ่นนี้ ก็ดราม่ากันไปเล็กน้อยนะครับ ผมก็ตีของคืนปีนี้เขาทำเป็นรุ่น Limitless 3.0 ให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ลายที่ผมสั่งมาขายก็เป็นลายคาร์บอนนะ ผมไม่ได้สั่งพวกลายไม้มานะครับ ก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับ มีทั้ง iPhone 12 12 Pro สิบสอง กับ 12 Pro จะใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับ สิบสอง mini ยังไม่ได้สั่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะขายได้เยอะมากน้อยแค่ไหนยังกะไม่ถูกนะครับ สั่งแต่ สิบสอง กับ สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max มาก่อนนะครับ ตัวเคสตัวนี้นะครับ มันจะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบชอบ ทำตกนะครับ จะจะแนะนำเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่เครื่อง นะครับ เอ่อ อืม ขอบมันก็ใส่เคสยากระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าขอบมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ มันจะไม่ได้นิ่มเหมือนพวก ที พี ยู ทั่วไปนะครับ ก็ใส่ดันลงไปปกติเลยนะครับ อ่า พอดันลงไปสนิทเอ้ย มันไม่รู้สึกว่าเครื่องมันหนาขึ้นนะ เออ อันนี้คือรู้สึก ปุ่มกดง่ายนะครับ อืม โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเคสกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นด้านหลังของตัวเคสนะครับ ดูขอบขอบ ของตัวกล้องนะครับ ก็ protect นะครับ เคสทุกตัวที่ผมเลือกมาขายเนี่ย ก็จะพยายามแบบให้มันเลยตัวกล้องนะครับ ไม่บางเกินไปแบบเอาให้มัน protect เครื่องได้นะครับ บริเวณตูดชาร์จนะครับ ก็เว้นลำโพงไว้ช่องนี้ก็ใหญ่พอสมควร ใครใช้พวกพอร์ต Lightning ที่ชาร์จที่แบบค่อนข้างใหญ่ก็ไม่ต้องห่วงมันเสียบได้นะครับ อันนี้คือบริเวณขอบข้างฝั่งที่เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ช่องบริเวณช่องนี้เอ้ย โอเค นะครับ ช่องสวิตช์เปิดปิดสั่นนะครับ สามารถเขียนได้นิ้วชี้ได้ง่ายๆปกตินะครับ ปุ่มเปิดปิดเสียงกดง่ายนะครับ ถ้าถ้าเราดูจากในด้านนี้นะ เราจะเห็นได้ว่ามุมฝั่งเนี้ยสองมุมเนี้ยจะสูงกว่านะครับ มันจะเป็นแบบ สูงแล้วก็เว้ามาตรงนี้นะครับ ขอบจอมันจะเว้านิดนึงนะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นดีไซน์ที่แบบอ่าสูงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะ เกือบเกือบเสมอจอนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหัวนะ คือเคสมันเป็นค่อนข้างสีดำสนิทอ่ะ มันจะถ่ายค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีช่องสองช่องเอาไว้สำหรับร้อยสายของข้อมือนะครับ เรามาดูด้านของบนหน้าจอนะครับ เคสหัวท้ายนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มันจะเป็นขอบที่ค่อนขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วส่วนตรงนี้จะค่อนข้างแบบเกือบจะเสมอจอนะครับ บริเวณกลางๆตรงนี้นะครับ บีบๆแล้วไม่ดันฟิล์มนะครับ ทดสอบแล้วโอเคเยี่ยมนะครับ จับค่อนข้างกระชับมือนะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ลองแกะดูว่าแกะยากไหมนะครับ เทคนิคการแกะนะครับ เหมือนเดิมนะทุกคน ผมก็เปิดมุม เฮ้ย ตัวนี้ก็แกะไม่ยากนะ นะครับ แต่ว่ามันจะมันมันจะไม่สามารถง้างทีเดียวออกอ้างมาสุด เพราะฝั่งนี้ยัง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 แบบเกาะกันอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเครื่องปีนี้ขอบเครื่องมันเป็นแบนนะครับ มันจะแกะค่อนข้างยากขึ้นนิดนึงเล็กน้อยนะครับ ก็ แต่ก็ไม่เกินความสามารถเรานะ ก็แกะออกมาได้นะครับ อ่ะ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ตัวเคสด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องไว้เก็บ ตัวเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บนาโนซิมได้สองช่องนะ ตัวด้านในตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ มันจะเป็นระบบ anti shock เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นระบบกระจายแรงกระแทกนะครับ ตัวเคสรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อืม เป็นเคสที่กันกระแทกใช้แล้วคุ้มอ่ะ คือซื้อทีเดียวใช้ยาวๆนะครับ ใครที่ทำเครื่องตกบ่อยๆนะครับ ผมก็แนะนำเคสรุ่นนี้เลย รุ่นนี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มา รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ